คุณแม่คะคุณแม่คะ
ว่าไงลูก
เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
เรื่องอะไร
หนูหาคุณยายไม่เจอเลยค่ะ
หาไม่เจอเลยเหรอลูกข้างบนล่ะ
ไม่เจอเลยค่ะ
แล้วในครัวล่ะ
ไม่เจอเหมือนกันค่ะ
เอาแล้วคุณยายไปไหนอะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฝ้ายฝ้ายมานี่สิ
ค่ะคุณยายมีอะไรเหรอคะ
คุณยายไปไหน
เอ๊ะฝ้ายก็บอกว่าเห็นครั้งสุดท้ายอยู่ตรงโซฟานะคะ อืมหรือว่าคุณยายจะเดินออกจากบ้านไปเองอะคะ
อีกแล้วเหรอหรือคุณยายจะออกไปเที่ยวเล่นคนเดียว
อยู่นี่ค่ะ
ไปไหนมาเนี่ยแม่หนีออกไปเที่ยวเล่นอีกแล้วรู้ไหมว่าทุกคนเขาเป็นห่วงแม่มากเลยอะ
เออไม่ใช่อย่างที่คุณนายคิดนะคะพี่คนนี้เขาเอาคุณยายไปปล่อยทิ้งที่สวนสาธารณะท้ายหมู่บ้านค่ะ
ไม่จริงนะคะคุณนายคุณยายเดินออกไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้น้องคนนี้พูดมั่ว
หนูไม่ได้บ้วนนะหนูมีหลักฐานนี่ค่ะ
เฮ้ย
ยายฝ้ายแกทำอย่างนี้กับแม่ฉันได้ยังไง
คุณนายหนูขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอแกทำขนาดนี้ไม่ได้ตั้งใจเหรอ
หนูขอโอกาสอีกครั้งนะคะคุณนาย
ไม่มีโอกาสสำหรับแกแล้วแกรีบไสหัวออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้ หรือจะให้ฉันแจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจเหรอคะไม่เอาค่ะหนูไปก็ได้ค่ะคุณนาย
ไปเลย แม่แม่เป็นไงบ้างไหม
แม่หิวน้ำ